เรียนมาทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ใครกินข้าวมาแล้วบ้าง
ยังไม่ได้กินเลย
หิวไหม
หิว
วันนี้ใครเตรียมสีมาที่ครูสั่งไว้คราวที่แล้วบ้างไหมคะ
หนูไม่ได้เอา
เอามาค่ะมาค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะวันนี้ครูมีให้นะคะ นี่ สวยไหม
สวยอะไรคะ
มันคือการพับสีค่ะ
หน้ามันตัวอะไร ผีเสื้อลูก
มองให้เป็นผีเสื้อหน่อย วันนี้นะคะครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำใครอยากทำแบบนี้มั่ง
หนู
งานแบ่งกลุ่มเลยค่ะ แบ่งเป็นกลุ่ม5 คน
เดี๋ยว
เร็ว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  ทำไมไม่อยากอยู่กับเพื่อน
แบ่ง
มีกระดาษแจกให้ คนละหนึ่งแผ่น เลย
สีละคะคุณครู
เดี๋ยว
ไม่มีสี หน้าแก้เร็วพับพับสวย
อ้าวชี้
เก็บไปเลยต้องให้น้ำเลย
ทำยังไงคะคุณครู
เดี๋ยวคุณครูอธิบายให้ฟังนะคะ
มันมีอันเดียวเอง
แบ่งกันลูก ก่อนอื่นนะให้ นักเรียนกระดาษเป็นนี้ใช่ไหมคะพับครึ่งกระดาษค่ะ พับครึ่งเลย
ตรงอ่ะ
ตรงไม่ตรงไม่เป็นไรค่ะ พับครึ่งเลยใช่ไหมคะนี่ แล้วก็ขี้กระดาษออก
ที่ต้องไปห้องน้ำ
ขี้กระดาษลูก เสร็จแล้วใช่ไหมคะก็เอาสีหยดลงไปตรงกลางกระดาษ
สีม่วง
ที่เราพับ
ไม่ให้
สีอะไร
น้ำตาล
น้ำตาล
สีเหลืองด้วยสีเหลือง
สีเหลือง
แบ่ง
อย่างนี้ นี่ อ๋อนี่เขาหมดเลย
หยด
ทำยังไง
หยดตรงกลางค่ะตรงกลางที่
ไม่มีที่เจาะเลยที่เจาะไปไหน
ที่เจาะอยู่ตรงฝาลูก
ขอสีแดงหน่อยไม่ให้อ่ะสีแดง
ตรงกลางเหรอ
ใช่ค่ะตรงกลาง
ไม่ได้
เห็นไหม
เอาก็ชี้
อันนี้ใช้ได้ไหม
อ้าวมันเป็น
ได้แล้วก็เอาน้ำผสม
เนี่ยนี่สีเหลือง เอาสีแดงเอาสีแดงขอสีเขียวหน่อย
เขียว
ว้าว
เอ้ยโดนสีเขาเลย
เยอะเลย
เอาน้ำต่อไปเอาน้ำหยดนะคะหยดตรงกลางสี
อุ้ยสีแดง
นี่ครูมีน้ำให้ด้วยนั่นแหละน้ำหยดลงเลย
นี่เพื่อนเลยคุณครู
สีไม่ได้
ต่อ
ไอ้สีเขียวอ่ะ
ครูสีให้
ยังไง
หยดยังไงเอาน้ำหยดยังไง
หยดตรงสีเลยค่ะ
คุณครูฝา
ขอสีม่วงหน่อย
ขอน้ำหน่อยคุณครูฝา
เอาน้ำแบ่งให้เพื่อนหน่อยเอาน้ำแบ่งให้เพื่อนหน่อยเร็ว
น้ำไม่แบ่งเลยอ่ะ
ไม่ให้แล้ว
น้ำใช้คนเดียวเลย มันบีบไม่ออก
ไปเลย
เปียก
หยดให้ตรงกับสีนะคะ
มือเปื้อนเล
เดี๋ยวไงเนี่ย
ย
เพื่อนเดี๋ยวล้างออก
แล้วทำไงต่อคะ
เดี๋ยวกันค่ะรอเพื่อนก่อนนะคะใจเย็นๆ
นี่เน่าแล้ว
ออกมา ไม่ให้กิน
ใจเย็น
ขอน้ำหน่อย
แต่เอ๊ะเขาอยากได้สีฟ้า
สีน้ำเงิน
ไม่สีฟ้า
ๆสีน้ำเงินอยู่นี่
มั่ว
แล้วทำไงต่อคะคุณครู
มันจะน้ำมาก
มาแล้วค่ะหยดน้ำเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
หนูยังไม่ได้หยดเลยหนูทำรูปอะไรก็ไม่รู้
สีเหลือง
สีเหลืองไหน
ขอโทษของมาของ
แล้วก็ยังไงนะคุณครู
ไอ้ไม้เปิดชิไม่ใช่สีฟ้าน่ะ ไอ้สีฟ้าอย่างเดียว
มันไม่ออกอ่ะหยดแล้ว
เขาขอมั่งสิ
มา
ไอ้ชิมแล้ว
เอามา
ทำไงต่อ
ไปหยดน้ำเสร็จแล้วค่ะต่อไปพับกระดาษเลยลูกพับลงไปเลย
หนูยังไม่ได้หยดเล
พับแล้วก็รีด รีดเบ
ย
ต้องจับปะ
าๆนะ
มันไม่ได้รีบจะผ่า
คะมันเปื้อน
ไม่เป็นไร
หนูยังไม่ได้หยด
ใครพับแล้วรีดเสร็จแล้วบ้างต่อไป ขี้ออกเลยค่ะ
เปื้อน
คุณครูหนูปวดฉี่
เดี๋ยวอั้นไว้ก่อนนะลูก
มันคือตัวอะไร
ยู อะไรวะ
แล้วก็ขี้ออก
โอ้ยไฮด้า
เอ้ยตัวอะไรอ่ะของเขายังไม่ได้
เฮ้ยผีเสื้อเอาของเขาไปใส่กับปีกตัวเอง
ปีศาจ
ของเขาสวย
หมิวขี้แล้วลูก
ของเขาอันนี้เป็นแม่
นี
นี่
อันนี้เป็นลูก
่
ของเองรูปอะไรอ่ะ ไม่รู้
นี่ของเขายังรู้นะเป็นลูกหนอนน้อย
ของเขารูปปีศาจผีเสื้อกลางคื
ได้
นตัวใหญ่
ร้ายอะไรอ่ะ
หนอนน้อย
ของเขาอ่ะ
สวย
สวยเปล่า
สวยเก่งมากเลยค่ะ
นี่
อะไร
อะไร
อ่ะ
ตัวอะไรไม่รู้
อ่ะ ตัวอารุมิ
ของเขาปีศาจ
ของหนูสวย
นี่เขามีผีเสื้อหนึ่งตัวสองตัวสามตัว
เขาเป็นดักแด้
เห็นไหม
เปล่า
ของเขาเป็นปีศาจนะ
ของเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้
ถ้าเสร็จแล้วก็
แล้วเป็นปีศาจเหมือนกัน
เราสามารถใช้สีไม้ตกแต่งให้สวยงามได้อย่างที่เรา
จะ
มัน
ตกแต่ง
ตกแต่ง
ยังไม่
นะคะ
อะไรล่ะคะอะไรอ่ะ
แห้งเลย
ดักแด้
เอ๋เอาสีไปคนเดียวเลย
ก็นี่ไงก็เอาไปสิ
ใครมีสีแบ่งเพื่อนบ้างเร็ว
ไปสิเนี่ยเอาไปเลยเอาไปสิ
ไอ้นี่ตัวอะไรผีเสื้อตัวใหญ่
ตกแต่งผีเสื้อกลางคืน
เสื้อกลางคืน มันจะตัวใหญ่
ใหญ่
ตัวใหญ่มาก
ใช่ ตัวแค่
แล้วสีมันจะสวย เขาเคยอ่านเจอแหละ
ทำยังไงคะคุณครู
อันนี้
วาดตกแต่งเลยค่ะวาดตามรูปเลยวาดดอกไม้วาดลูกโป่งใส่ลงไปได้หัวใจ
พี่ชาย ใช่ปีศาจโทรมาทุกโลก
ของเขาว่า สีก็ไม่เหลาอีกอ่ะ
ทำไมอ่ะคุณครูให้มาแบบเนี้ย
ปีศาจอยู่บนโลกปีศาจบินได้ด้วย
เชือกมีหนวด
เสื้อเขาสวยเปล่า
เชือกเขาสวยก็มี
ผีเสื้อกี่ตัว
เชือกสองตัว
ปีศาจจะกินคนแล้ว
อันนี้มีหนวดแล้วเต็ม
ลูกโป่ง
อีเชือกเขา มีต้นไม้ด้วย จะได้เกาะอยู่บนหญ้า
สวยค่ะ
ไอ้
คุณเอกโดนอะไรคะเนี่ย
ดักแด้ค่ะ
แบบเหมือน
อย่าแกล้งเขาสิ
หนอนปลาร้าเลย
แสดงว่ากินบ่อย
เขาชอบกิน
อร่อยดี
เขาชอบฉีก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 
เขาฉีกไม่เป็น
วาย
แม่เขาบอกว่าในปลาร้ามี
นี่ไงหนอนปลาร้า
หนอนกินได้หนอนไม่มีอันตราย
ไม่ค่ะ
ใช่เลย
เขาบอกว่ากินหนอนอ้วนไม่อ้วนเลย
อ่ะใครตกแต่งเสร็จแล้วบ้างคะ
ยังไม่เสร็จค่ะ
กินหน่อยแล้วสวย งั้นเดี๋ยวเขาต้องกินหน่อยเยอะ
นอนเนาะ เอ๋ไม่กินหนอนอีกขี้
อันนี้อะไรเนี่ย
ๆมุงออนเมฆค่ะ
ดักแด้อยู่บนก้อนเมฆอะลูก
ขอ ได้ไหม
ค่ะ
โอ
สวย้ด้วย
ย
เพราะคุณครูเพื่อน
เช็ดเช็ดเลย
คุณครู
โอ้ ลูกโป่งสวยไหม สวยค่ะ
ไอ้เขามีต้นไม้สองต้น
พี่ชายกำลังจะบินด้วยแหละ
ฮะ
พี่ชายกำลังจะบิน
อันนี้
น้ำวาดอะไรคะน่ะ
ไอ้มีปีกด้วย
ผีเสื้อ บอกเองแกโอ้
ตัวเองไงหนุนด้วย
อ๋อเขาเสร็จแล้ว
สวยเปล่า
นี่ไงใครเสร็จแล้วบ้าง
นี่ ของเขาสวยกว่า
หนู
สวยกว่ามีก้อนหินด้วย
เสร็จแล้วก็
เอาไปเลย
มีก้อนหินด้วย
สวยไหมใครบ้าง
สวย
เพื่อนสวยบ้าง
พี่ชาย
นี่
ของเขาสวยกว่า
นี่
มีก้อนเมฆด้วยก้อนเมฆ
ก็สวย
เดี๋ยวหนูจะอวดของหน
สวยทุกคนเลยโอ้แต่มันเลูอะมันยังไม่แห้งเลย
มีดอกไม้
ว้าว
ดอกไม้อะไรก็ไม่รู้ อ้ายไม่สวย
เสร็จยังคะ
อะไรอ่ะ เหมือนตัวเองเลยอะ เสร็จแล้ว
นี่อันนี้ของเอ๋
เหมือนเอ๋เลย
สวยไหม
หนูกลัวมันลอยไม่ได้ค่ะจะมีลูกโป่งช่วย
อีเสร็จแล้ว
ของเขาสวยไหม
สว
ของเขาสวยกว่าเขาผีเชื่อลูกสามตัว
ย
เขาตัวใหญ่ยักษ์ด้วย
ไหน
ผีเสื้ออะไรตัวสีม่วงมันเป็นแมงเต่าทอง
แมงกะบี้
แมงเต่า
ไม่ใช่เลยนี้อันนี้มันตกกันนี้มันเป็น
เอาละค่ะใครเสร็จแล้วก็กลับที่เดิมเร็ว
ผีเสื้ออะไรน้องกันนะ
ของตัวเองไงหนอนดัก หนอนไปแล้ว หนอนไปแล้วหนอนไปแล้ว คุณครูมีแกล้งอ่ะ
ยังไม่ได้แก้
อย่าแกล้งกันอย่าแกล้งกันอย่าแกล้งกัน สนุกไหม
สนุกค่ะ
คาบหน้าอยากทำอีกไหมคะ
อยากค่ะ ข้างหน้าครูจะให้ทำอะไรคะ
คาบหน้าครูจะให้ทำการหยดสี ชอบไหม
ชอบอยาก
มันหยดยังไง
มันจะยังไง อ่ะ
เดี๋ยวครูจะบอกคาบหน้านะคะตอนนี้ใค
เราอยากรู้แล้ว
รหิวข้าวแล้วมั่ง
เนาะ
งั้นก็เจอกันคาบหน้านะคะ
นักเรียนทำพอทำความเคารพ
ขอ
ขอบคุณค่ะ
บคุณค่ะคุณครู